นี่ข้าวปลากับน้องแก้มครับ
เขาอยู่หน้า
มาส่ำข้าว แซ่บๆ เหมือนกันครับ ทอดหมู ตำบักหุ่ง เดี๋ยวเราก็สิลงไปส่ำข้าวต่อ กินเดี๋ยว ภารกิจมื้อนี้ครับ